เพราะว่า มัน คือพอไปเรียนมปลายมันก็ไปเจออีกกันเนี่ยม.1 2 3ไปเจออีกแล้วเราก็ต้องเรียนเรื่องนี้อีกนะ คือยากขึ้นเพราะเรียนแค่ แสงคืออะไรแรงกำเนิดเสียงมาจากอะไรเพราะพอมันก็มีการเดินทางของเสียงของแสงอะไรเงี้ย มันก็ถามมันจำเป็นไหมมันก็จำเป็นระดับหนึ่ง นะครับเพื่อให้รู้ว่ามันยังไงยังไงนะคือวิทยาศาสตร์เรื่องมากเรื่องมันมากมายนะลูกตั้งใจเรียนแต่อาจจะน่าแบบบางคนแบบน่าเบื่อแต่ก็ฝืนทนแต่มันจะมีประโยชน์ข้างหน้าทำไมไฟช็อตทำไมไฟไม่ช็อตประโยชน์ใช้ก็ต้องเอาโอเคไหม ก็ให้กำลังใจให้ชอบวิทยาศาสตร์ที่มือไหน โอ้โห แต่ว่าครูสอนดีครูน่ารักแสดงว่าตั้งใจเรียนนี่เดี๋ยวเข้าใจแต่ต้องประเมินคุณครูนี่แหละตอนนักเรียนในการประเมินถ้าดูครู ต้องดูนักเรียนเป็นหลักโอเคครับอันนี้ก็ขอบคุณมากมีทุกคนครับรูปหล่อมีทุกคน มีทุกคนเป็นทุกคนก็น่าห้องเนี่ย ไม่ใช่ครับมีทุกคนลูก มากครับชอบวิชาอะไรครับ ชอบวิชาอะไรครับลูก คณิตศาสตร์ รายวิชาโอเคโอเค โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้าบอก ขอบคุณครับ ตั้งใจเรียนลูกเด้อ นี่อันนี้ก็มาอีกแล้ว
ดีครับ
ใจ
นะครับนะครับ ดูนะครับวันนี้
สวัสดีครับ
ครับเรียน
สอนวิชาอะไรจ๊ะ
ติ
ก็สอนในส่วนของ วันสำคัญนะครับที่จะถึงเนี่ยครับ ครับ วัน
เพลง
สวัสดีครับ
ศาสนาและเข้าพรรษาแล้วก็วัฒนธรรมโคราช
เพลง
นะครับ
แล้วที่ครูดาวครูสอนเรื่องอะไรครูดาว ครูสอนเรื่องอะไรลูกประเพณีวัฒนธรรม อันนี้วันอะไรเนี่ยวันอะไร มันเหตุเที่ยงภาษาโรงเรียนเตรียมการยังไงบ้างลูกเราเป็นพี่ใหญ่โมโก รู้ไหมเราไปเหตุที่วันไหนลูกคุณครูพาไปวันไหนลูก
ถ่ายจนแบตหมด
ผมว่าอะไร
โทรศัพท์อันนี้
วันพุธเนาะวันนี้วันจันทร์วันจันทร์
โทรศัพท์ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ตัดทิ้งแล้วก็เริ่มใหม่จันทร์ที่10จันทร์ที่ไหนที่7พรุ่งนี้8วันที่9แล้วก็ไปที่10ก็ไปแห่เทียนประวัติลูกเด้อ ชอบวิชา แบบนี้ไหมท้องถิ่นแบบนี้ชอบไหมลูก เคยไปร่วมงานท้องถิ่นไหม ต้องไปลูก ก็เป็นพื้นฐานหลักฐานของ ปู่ย่าตาทวดพ่อแม่พี่น้องแล้วเราก็จะต้องคล้ายๆเอา คิดปรับปุ๊บมันก็จะจบอยู่แค่ที่เราเห็นแบบฝากถึงเราโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็คุณครูก็จะสอนเอาเนื้อหาวิชาต่างๆไปใช้เลย อย่างน้อยก็ คนนี้ตีกลองเป็น ลำเป็น เคาะอะไรเคาะอะไรนะเคาะรักเคาะปกหอมาไอ้ไม่ใช่หมอชามหามไหอะไรเงี้ย จังหวะเพราะนั่นจะเกิดโรงเรียนไม่มีก็เอาประยุกต์ต่างๆได้ผู้หญิงก็ลำผู้ชายก็ลำได้นะครับ ฝากฝังเรื่องการอนุรักษ์ วัฒนธรรมไทยพื้นบ้าน นะครับ เรียน อะไรศิลปะนี่เรียนอะไรเรียก
สังคม
อันอยู่ป.6 ปีหน้าก็ปมอะไรม.1 มีม.1 ไหมก็ไม่รู้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีจะไปเรียนไหนลูก
มันเหลือ
บุญเหลือตอนนี้ใกล้บุญเหลือเนาะพาบ้านจะสั่งบ้านอะไรก็ได้บ้านเลย บ้านดันติงทะลุอก
น้องกระสัง
ไปแป๊บเดียวใช่ไหมก็ถึงนนทไทยไปบุญเหลือไปนนทไทยก็ได้นี่ใช่ไหมลูกครับตอนนี้ก็ ตั้งใจเรียนแล้วก็เพื่ออนาคตเราเด้อ โดยเฉพาะวิชาหลากหลายวิชา ฝากภาษาอังกฤษไปด้วยไปหัดพูดเพราะว่าตอนนี้ชาวต่างชาติมาบ้านเรามาก มาก
ลงกุ
<laughs> อยากมาพูดแบบกระตักกระตือไปช่าง โอเคครับฝากวิชานี้ด้วยชอบ นะครับโอเคครับอ่ะครับสวัสดีครับ
ติ ติ
สวัสดีครับ อาจารย์สอนทุกวิชาเนี่ย
ครับก็สอนหมดทุกวิชาเลยครับแต่ว่าพอดีผมเอกกับสังคมครับก็เลยพอดีผมจากสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์อารักษ์ครับก็เลย
พอดี จังหวะเอง
ให้เด็กน้อยได้ดูเกี่ยวกับประเพณีของ วัฒนธรรมที่การงานการกำเนิดเรา ตั้งใจ ครับ
โอเคขอบคุณครับครู
ครับผมครับ
พาทำผักไฮโดรโปนิกครับ
อันนี้พักอะไรนะ
ผักไฮโดรโปนิกครับที่อยู่บนดินในน้ำอะครับ
อัน นี้เริ่มสอนนิดหน่อยใช่ไหม
ครับ
เรียนรู้ก็เอา โรงเรียนนี่แจ้งว่ายังไม่เคยเห็นไฮโดรโปนิกเขาเอานำความรู้มาให้ด้วยน้อย
ครับน้องนะครับผม
อย่างน้อยก็อย่างน้อยเห็นเนาะ
ครับ
ผ่านประสบการณ์ส่วนใครจะ หยิบจับเอาไปใช้ประโยชน์
ครับ
ก็แล้วแต่เล็กน้อย
ครับ
มันเป็นอาชีพได้
ครับ
ก็ถือว่า นำอะไรหลักวิชาการมาให้เด็กน้อยได้เรียนรู้ครับ
ครับก็
เดี๋ยวเป็น โรงเรียนเป็นโรงเรียนประจำตำบลเลยนะครับ คืออันเก่า
น่าจะเป็นตัวเก่า
อันนี้ก็เป็น
ซึ่งตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นโรงเรียนคุณภาพ
อ๋อ โอเค
ตอนนี้ก็เป็นอำเภอ
หนูไปลองฟังเลย โอเค ตัดอีกครับ